สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ วันนี้เมื่อเช้าเนี่ยดูดวง ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ดูไป สามสี่ คน รวบยอดไปเลยทีเดียว สี่ คนนะคะ ดูแล้วก็หิวมากเลยค่ะ วันนี้ทั้งที่เพื่อนนะซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากนะ แต่ก็ยังไม่ทานค่ะ เพราะว่าอยากจะทานของคาวก่อน อยากจะทำสเต็กนะคะ นี่ค่ะ เข้าครัวเอง นี่ค่ะ สเต็กที่หมักเอาไว้นะคะ ครบสามวันนะคะ พี่อ้อยก็จะหมักเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ขาดแล้วก็หมักเอาไว้ เพื่อที่ว่าพี่อ้อยก็ไม่ได้ทานเยอะนะคะ เผื่อเพื่อน เผื่อฝูง เผื่อคนนู้นคนนี้นะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะทานเล่นๆนะคะ พร้อมทั้งเครื่องเคียง ครบหมดเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ มันก็เดี๋ยวจะหั่นแล้วก็ต้มนะคะ แล้วก็จะทอดเป็นพวกเฟรนช์ฟรายค่ะนะคะ นี่ค่ะ จะทำเองแบบสดๆเลยนะคะ ผักหญ้าทุกอย่างค่ะ มีครบหมด ถั่วลันเตานะคะ จะมาทอดน้ำมัน มีทุกอย่างค่ะนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเคียง นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เตรียมกระทะ เตรียมหม้อไว้แล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะหั่น ทำอะไรก็ทำไปเถอะ อยากจะทำก็นะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีใครถ่ายวิดีโอหรอกค่ะ ถ่ายเองนะคะ เนี่ยค่ะ อยากจะได้รูปเก็บรูปภาพเอาไว้นะคะ ก็อยากจะได้ ก็ไม่มีอะไร ทำไปเรื่อยๆค่ะ ชีวิตมันมีให้ทำก็ทำไปนะ อือฮึ มา มาหั่นมันค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเคียงนะคะ วางตรงนี้ค่ะ นี่เขียง จะหั่นมัน แล้วก็ต้ม เปิดไฟก่อน เอาละ เปิดไฟแล้ว จะหั่นมันต้มค่ะ ต้มแล้วถึงจะเอามาทอดนะคะ ต้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้สุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เอามาทอดนะคะ เป็นชิ้นยาวๆ แป๊บเดียวละค่ะ หั่นสักสองหัว ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้มค่ะ สุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปชุบแป้งทอดนะคะ แบบมันจะได้มันสดๆนะคะ อร่อยมากนะคะ ต้องทำแบบนี้ค่ะ ฝรั่งเขาจะกินแบบนี้ เขาไม่กินเฟรนช์ฟรายเล็กๆล่ะค่ะ เขาจะทำแบบนี้ค่ะ ใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็สดหวานค่ะ นี่ค่ะ ใส่หม้อต้มนะคะ นี่ นะ ก็ทำกันไป อ่ะ จะทอดสเต็กแล้วนะคะ เมื่อต้มไปนะคะ ทอดสเต็กก็จะพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องให้เสียเวลามันมีสองเตานะคะ ทำไปเลย ค่ะ มีความสุข อยากทำอะไรก็ทำค่ะ ถ้าทำแล้วมันมีความสุขก็ทำไปเถิดนะ ไม่มีใครเขาว่าอะไร ทำไป ถ้ามีความสุขทำไปเลย ชีวิตเป็นของเรานะคะ นี่ค่ะ ทอดสเต็ก ใช้ไฟปานกลางนะคะ นี่ค่ะ ใช้ไฟปานกลางหอมมากเลยค่ะ พอลงกระทะก็หอมเลย สเต็กหอมมาก เดี๋ยวต้องใช้เนยแตะตอนจะเอาขึ้นนะคะ นี่ค่ะ มันก็ทอดไป แต่ระหว่างรอก็คุยกันไปนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อยก็จะเตรียมค่ะ เครื่องเคียงครบทุกอย่างค่ะ อยากทานอะไรเครื่องเคียงเตรียมหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผักสลัดเอาไว้ แต่ง แล้วก็ทานได้ค่ะ นี่ค่ะ มีแตงนะคะ หอมหัวใหญ่ มีมันนะคะ เนี่ยค่ะ มันพี่อ้อยไม่ได้ซื้อมาน้อยๆค่ะ มันซื้อมาทิ้งไว้ค่ะ ที่บ้านจะมีครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำอะไรแล้วแต่ พี่อ้อยก็จะซื้อไว้เยอะๆ แล้วก็มีครบ เผื่อเพื่อนฝูงมาบ้าง ไม่ใช่ว่า ทานแต่เรานะคะ เพื่อนมาบ้าง เออ มาเจอ มาเจอแล้วทานข้าวเครื่องข้าวต้มก็เหมือนกันค่ะ ก็จะ มีเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มกุ้ยนะ แล้วก็ซื้อผักบุ้งซื้อคะน้ามาไว้ ใครอยากจะทานต้มข้าวต้มแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้ทานแล้ว คะน้าปลาเค็มนะ ไข่เค็มมี หัวไชโป๊ผัดไข่มี ทุกอย่างค่ะ พี่อ้อยก็จะเตรียมไว้อย่างนี้ค่ะ เป็นคนที่เตรียม เตรียมตัวเตรียมใจเสมอ เตรียมทุกอย่าง ค่ะ สเต็กอร่อยค่ะวันนี้ค่ะ หมักให้ที่เลย จานสเต็กนะคะ ทำไปเถอะ ทำอะไรที่อยากจะทำ อยากอะไรทานได้ทาน ทำไปเถอะ แบบง่ายๆสบายๆชีวิต <laughs> ถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขทำนะคะนะในครัวของเราก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะไม่หรูหรานะคะเครื่องครัวมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรแล้วแต่เราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ หยิบจับอะไรได้ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตานะคะนี่ค่ะ หม้อข้าวหม้อแกงนะ เครื่องครัวจิปาถะถ้วยชามรำไหมีหมดค่ะในนี้ค่ะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะหม้อไห เตรียมเต็มหมดค่ะ หม้อใหญ่หม้อเล็ก มีหมดค่ะนะคะ นี่ค่ะ กระทะหม้อไห ทุกอย่างมีไม่ให้ขาดมีอีกตู้หนึ่งค่ะเต็มหมดเลยอันนั้นค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะคือจัดไว้เต็ม นี่ นี่ค่ะ มีความสุขค่ะ ทำอะไรแล้วอร่อยอร่อย ทานค่ะนั่งคนเดียวค่ะทานสบายๆไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรทั้งสิ้น มีความสุขค่ะ ตอนนี้จะเอาไว้ทอดมันแล้วนะคะ นี่ค่ะ สเต็กแต่เขาไม่ทำชิ้นใหญ่หรอกเพราะว่ามันมี สเต็กเขาไม่ทำชิ้นใหญ่นะคะชิ้นพอดีพอดีนะคะทอดแล้วสวยงามและอร่อยหอมค่ะหอมหอมนะคะหอมจังเลยหิวจังเลยเอาละ เดี๋ยวเราจะทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ทอดเฟรนช์ฟราย ก็ต้อง เอามัน เอ่อเอาแป้งนะคะนี่แป้งโกกิค่ะ แป้งเขาเรียกว่าแป้งกรอบโกกินะคะ ซอสมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะคะซอสขวดใหญ่ซอสโรซ่า มีหมดค่ะบ้านนี้ไม่ต้องกลัว ซีองซีอิ๊วอุ้ยมีหมดทุกอย่าง พริกไทยต้องซื้อมาแล้วตำเองนะคะ เม็ดผักชีนี่ล่ะตำเองหมดค่ะซื้อมาแล้วก็ตำ นี่ค่ะ คลุกกับแป้งนะคะ แป้งกรอบค่ะ แป้งกรอบคลุก คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็ค่อยทอดนะคะ ทอดมันนี่แหละค่ะ อยากมีรสชาติก็ต้องใส่ เครื่องปรุงไปสักนิดหนึ่งเพื่อให้มีรสชาติ นะ มันก็จะเกาะ อุ้ยหอมอร่อยจังเลย ชีวิต ทำไมอร่อยอย่างนี้ก็ไม่รู้สิ นี่ค่ะ อืมอ่ะเดือดแล้ว จะสุกละ ไม่ต้องสุกมากค่ะ อร่อยจังเลยอ่ะ มือจิ้ม กินคนเดียวไม่เป็นไร สบายมาก นะคะ อะไรจะอร่อยอย่างนั้น อะไรจะอร่อยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม ผักสลัด จัดวางเรียง ทำให้สวยงาม สเต็กสวยช่วยไม่ได้ เอาละมะเขือเทศชอบ ทานเยอะๆผิวจะได้สวยๆนะคะ ทานมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ล้างแล้วนะคะ พี่ก็ชอบหอมหัวใหญ่ค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ สองสามอย่างเนี่ยสเต็กต้องมีนะคะ ต้องมีไว้ ซื้อมาให้ครบค่ะ แล้วมันก็น่ากิน ทำอะไรไว้ให้น่ากินเนี่ย มันน่ากินไปหมดละค่ะ นะ นี่ มันสุกแล้วค่ะ มันสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ พักไว้สักครู่นะคะ ให้สะเด็ดน้ำสักครู่ค่ะ ให้หายเย็นสักนิดนึงนะคะ พออุ่นๆก็ชุบแป้งได้ไม่เป็นไร สบายมาก อืม ควันขโมงเลย นี่ค่ะ เอาไว้ชุบแป้งนะคะ แล้วก็ทอดอีกทีนึงค่ะ แล้วจะอร่อยมาก มันจะได้ มันจะได้เนื้อมันที่สด แล้วก็หอมนะคะ แล้วก็เคล้าเกลือนิดหน่อย สุดยอด นี่ค่ะ เราก็ใช้อย่างนี้ค่ะ อันที่จริงแตงนะคะ แตงก็ต้องใช้แตงที่มันลูกสวยๆใหญ่ๆหน่อย แต่เราไม่พิถีพิถันถึงขนาดนั้นหรอกค่ะนะคะ เรามีของเราแค่ไหนก็แค่นั้น แตงมันมีอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะ เราก็ทำของเรา แทนที่จะทำเป็นแว่นๆ เราไม่ทำ แล้วก็ทำเป็นริ้วค่ะ ก็คือตัดให้ยาวนะคะ แค่นั้นเอง ดัดแปลงสิคะ ไม่มีอะไรตายตัวหรอกค่ะนะคะ กับข้าวเนี่ยทำอะไรก็ได้ ไม่มีอะไรตายตัวนะ เราก็ทำไปนะคะ ก็วางให้สวยงามนะคะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากเย็นนะคะ ลูกเล็กไม่ต้องไปปอกเปลือกก็ได้ แต่พี่ก็จะปอกบ้างไม่ปอกบ้าง ปอกไม่หมดค่ะนะ ปอกแค่นิดๆหน่อยๆ ให้มันมีผิวบ้างนะ ใช้อะไรที่มันสบายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ นี่ค่ะ สบายๆ ตอนนี้ถั่วลันเตาของเราเนี่ย เราจะไม่ผัดนะคะ เราจะใช้ลวกนะ ใช้ลวกเอา เพราะว่าผัดแล้วมันมันมีมันค่ะนะคะ ถั่วลันเตาเราก็จะใช้แบบลวกเอานะคะ เล็กๆน้อยๆ ใช้ลวกเอา ซึ่งเป็นเครื่องเคียงทำให้ทานแล้วไม่เลี่ยนนะคะ เนี่ยถั่วลันเตาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะลวกนิดหน่อยนะคะ พอเป็นกระสายยานะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรค่ะ ตอนเย็นมาลูกชายกลับมาจากทำงานก็ได้ทานนะคะ เพราะว่าเรามีสเต็กของเราลูกเหนื่อยมาเราก็ทำให้ทานซะจะได้หายเหนื่อย คุณแม่ผู้รักลูกค่ะ ทำอะไรก็ต้องเผื่อกัน ไม่ใช่ทำแต่ว่าเราจะกินคนเดียวเมื่อไหร่แล้ว ทำอะไรก็เผื่อๆกันบ้าง มันเป็นเรื่องดีนะเนี่ยกำลังจัดงาม นี่ค่ะน้ำอุ้ยอร่อย ไม่อยากพูด อ่ะ จะทอดมันแล้ว ต้องใช้กระทะใหญ่หน่อย ต้องน้ำมันท่วมๆ ทอดอะไรให้อร่อย อย่าไปขี้เหนียวน้ำมันค่ะ น้ำมันเนี่ยใส่ไปเถอะ ยิ่งเป็นของทอดแล้วต้องให้ท่วมค่ะ ถ้าไม่ท่วมแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ ต้องให้ท่วม น้ำมันเยอะๆ สุดยอด จัดยังว่าจะเจ้าจัดยังกะจะมีใครมานั่งทานด้วยงั้นแหละ <laughs> เราก็ทานของเราคนเดียวสบายๆนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ไม่มีใครมาเรามาทานเองคนเดียวก็ได้ ไม่มีปัญหาค่ะ นี่ค่ะ แป้ง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังชุบแป้ง ทอดนะคะ มันนะคะ ทอดแล้วออกมาสวยเลยค่ะ ออกมาสวยเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม หอมเชียว อือหือ หอมเชียว หอมเชียว ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็สุกละ นี่ค่ะ หอมอร่อยเชียว ต้องสดๆอย่างนี้ค่ะ มันถึงจะอวบอวบทานเต็มปากเต็มคำ มันไม่แห้งๆ ไม่กระด้างค่ะ มันจะฉ่ำ เวลาเราทอดเสร็จแล้วมันจะฉ่ำนะคะ มันจะมีออร่าอยู่ในตัว ทานแล้วอร่อยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ฝรั่งเขาชวนทำก็ทำ เพราะว่าเรามีเพื่อนที่แฟนของเพื่อนเขาน่ะเป็นฝรั่งเขาก็สอนมา เราก็จำเอามา ซึ่งเราก็ไม่มีแฟนเป็นฝรั่ง แต่เราก็จะจำอะไรที่ดูแล้วมันดีและอร่อย เราก็จำเข้ามาค่ะ พักลักจำค่ะ เข้าครัวบ่อยๆ เมื่อเขาอยู่ในครัวเราก็ตามเข้าไป เราก็ทำอะไร แล้วก็ทำยังไงบ้างนะคะ เราไม่ต้องไปเรียนก็ได้ เพราะคนแก่แล้วมันเกินเรียนแล้วค่ะ เกินแก่มันแก่เรียน เกินแก่เรียนแล้วค่ะ เรียนก็ไม่จำค่ะ ต้องมองต้องดูค่ะ ไปทำทฤษฎีนะ เขียนบนกระดานใส่นู่นใส่นี่นู่นนี่นั่นไม่ต้องค่ะ ทฤษฎีคือปฏิบัติไปเลย เออภาคปฏิบัติค่ะ ภาคทฤษฎีไม่ต้องค่ะ ทำปฏิบัติลงไปเลย นั่นแหละ ดีเลย นี่ค่ะ สวยค่ะ ทอดแล้วสวยงามค่ะ นี่นะคะ ชีวิตพี่ก็มีอย่างนี้ค่ะ บางทีก็เข้าครัวจนลืม ลืมอะไรต่ออะไรไม่รู้ค่ะ บางทีก็ลืม ตั้งเตาก็ลืม โอ้ย คนแก่ไม่มีอะไรดีสักอย่างหรอกค่ะ นะคะ <laughs> คนแก่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง อืม ใครจะไปทำแฟนนะเนี่ยฮะ เดี๋ยวลืมนะ ลืมนู่นลืมนี่ กินแล้วบอกว่ายังไม่กินอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวได้ทานกันละ ชีวิต ง่ายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ทำอาหารค่ะ สลับกันไปนะคะ ชีวิตก็มีอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ลวกถั่วลันเตาค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นค่ะ ใส่น้ำเย็นจะได้กรอบๆนะคะ โอเค นะ แค่นี้นะคะ เทปวันนี้ก็ โอ้โห ยี่สิบ นาทีวันนี้ทำยาวที่สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ สวัสดีนะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ วันหน้ามานะคะ